ตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็อยู่ที่โซน wave pool นะคะ ก็จะมีหนังฉายแล้วก็มีคลื่นให้เราไปเล่นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปนอนดูหนังพร้อมคลื่นกัน
มาทุกคนเรา
เอาขายื่นออกไปข้างหน้าครับผม แล้วก็เอาขาไขว้กันไว้ครับ ขาไขว้กัน
เบล อันนี้คือเราจะมาเล่นจูแมนจี้นะทุกคน ทางออกเป็นงู รอดูกัน
ดีมันน่ากลัวไหม
ถ้ามืดขนาดนี้ละก็ โอ้
เสียงอะไรอะฝั่งโน้นอะ
ไม่รู้
เฮ้ยน้องฟิวติดใจเหรอคะ
เล่นอ่ะอีกอันหนึ่งพี่ฟิล์มอยากเล่น
ดูสีขาวดิที่เขาลงมาเมื่อกี้
ทำไมอะ
มันตรงอย่างนี้เลยนะ
เหรอ
ไม่แปลกใจทำไมพี่เมย์กรี๊ด
<laughs> อ๋อลงมาคนละอันกัน
อันนี้ก็คือขึ้นมารอบสอง อะไรเหนื่อย ทุกคนบรรยากาศดีมาก แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้นะคะ เราจะลงเป็นปากเสือ ก็คือสีเหลืองด้านล่าง เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นไง น่ากลัวแบบที่พี่สตาฟบอกไหม
เสียว
วิวนั่งหน้าไหม ไม่ ทำไมอะ เป็นจากัวเมาเทนนะคะ ถ้าเป็นปากเสือ
หนูรักพี่นะ รักพี่มาก อย่าเพิ่งนะพี่อย่าเพิ่ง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 
ขอทำ
ปล่อยเดี๋ยวกักน้ำไม่เยอะ
โอ้ยมันไหลอยู่
เฮ้ย
พี่มันหายใจไม่ทัน
กรี๊ดออกเสียงเราหนูรักแม่นะ เอาแล้ว
เหมือนขาจะหายเลยอะ
มันเห็นป่ะเมื่อกี้
I believe I can fly.
นี่ยังเบาอยู่เลยครับถ้าน้ำหนักเยอะนี่แรงกว่านี้หลายเท่าเลย
วิวไปเล่นกับพี่เมย์ดิ
โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาเล่นโซนฝั่งแรกก่อนที่เราเดินเข้ามานะ
ใช่ค่ะ เป็น Hotel Transylvania
โอเคครับผม เล่นไหนก่อน เดี๋ยวให้พ่อลงก่อน พ่อตื่นเต้นมากเลย รอเฮ้ยแม่บอกกันนั้นเสียวเล่นน้ำก่อนไหม
เขาขี้โม้
รอ
ไหลไม่ไปอ่ะเราบอก
อ่ะพี่เฟรมถ้างั้นถ่ายตัวเอง อ่ะพี่เจมมานี่หน่อย
ทำไมน้ำเยอะจัง นี่เล่นนี้กัน อุ้ยทุกคนมีฟองด้วย
อะไรเขาบอกว่าให้ขึ้นข้างบนแล้วมันจะแบบสุดยอดมากเลยแม่ ใครอยากขึ้นบ้างยกมือขึ้น
ทางไหนอ่ะ
<laughs> แม่ เดี๋ยวเฟลแม่เขาไม่กล้าขึ้นอ่ะ
แม่ขึ้นมาสีฟ้าแล้ว
เมื่อกี้แม่เปิดก่อนเพื่อนเลยนะ
เหรอ
พอแล้ว ต้องขึ้นทางโน้นปะ
ขึ้นทางไหน ขึ้นทางนี้ อ๋อ ขึ้นทางนี้
นี่ไงมันมีอุโมงค์ฟ้าอยู่
อ่ะไป อ่ะพี่เฟรมถือไป ลงพร้อมกับน้องเลยนะ
น่ากลัว โอ้ คือมันสั้นๆแต่ว่ามันจะทั้งมืดทั้งมีแสงวิบวับแล้วมันก็น่ากลัวอยู่
ระวัง
น้องฟิวเจอใครครับลูก
นี่
ฮะ
เขาชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่เมื่อกี้ตอนนั่งกินข้าวดูเขาอยู่เขาออกมาจากหนัง
โอ้โหเสียเลย ถ่ายรูปพี่เขาหน่อยแล้วว้าว
ลมเขาบังเราได้สองคนเลย
ลม
<laughs> หมวกค่ะ
ไม่ใช่ลมมัว
<laughs> พร้อมยิ้ม1 2 3แชร์อีกรูปค่ะแชร์นี่เลยนะครับน่ารักมากเลยอ่ะ บ๊ายบายอุ้ยฝั่งโน้นก็มาอุ้ยเพียบเลยว้าว
พ่อเขาก็อยู่ ดูเสร็จเมื่อกี้ออกมาจาก
1 2 3แชร์
แม่เขาตัวสูงกว่าแม่อีกอ่ะ
<laughs>
อ้าว ยักหน้าด้วยยักหน้าด้วย
อุ้ย
น่ารักอ่ะ นี่
นี่ฝั่งนี้ว้าว เฮ้ย น่ารักมากเลยนะครับเนี่ย
พี่ฟิล์ม
เปรี้ยว
น้องฟิล์มเขาจะกิ้งโชว์แล้วนะยังกิ้งไม่ได้เขาเป็นโชว์ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ มาให้พี่คนอื่นถ่ายด้วยแล้วมาแล้ว
อุ้ยแต่น่ารักมากเลย
เฮ้ยเซตนี้คือน่ารักมากเลยอ่ะนะ
ใช่ก็เขามาหน้าซุ้มตัวเองไง Hotel Transylvania
ใช่ไหม
ใช่
เขาเต้นด้วยนะ
น่ารักอ่ะแม่
ใช่ค่ะดู
ตัวตึงนะคนนี้
น่ารัก
ใช่เหรอ
แขนอยู่แค่
ค่อยๆดุกดิกดุกดิกมา
เขาเป็นมนุษย์ทรายไงอันนี้
<laughs>
น่ารัก
ลิ้นนี่ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็ได้มาเที่ยวที่ Columbia Pictures Aquaverse นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสนุกมากเลยค่ะ
สนุกมาก
บอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยสนุกมากๆนะคะ มีครบทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบตีกอล์ฟสวนน้ำนะคะ
ใช่
แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเราก็ไปขี่โกคาร์ทมาสนุกมากๆ
เซิร์ฟแถมอาหารของทานเนี่ยโหรองรับเราได้ดีมาก
ใช่ค่ะทุกคนถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ทุกคนอยู่ที่พัทยานะคะ
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ไปเลยลงน้ำลงน้ำลงน้ำไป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 